Rufus boy, I'm in love, boy, what you know? Rufus boy, I'm in love, without ever letting you know. Rufus boy.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BoomBoomReview นะคะ วันนี้ สำหรับ iPhone ที่เราจะต้องดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวใหม่ อัปเดตซอฟต์แวร์ตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็คือ iOS สิบสี่ ตอนนี้ลูกเล่นเขาค่อนข้างที่จะน่าสนใจไม่จำเจเหมือนเดิมนะคะ เลยจะลองเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบง่ายๆนะคะ ทำตามกันแบบง่ายๆ จะได้ไม่รู้สึกว่าน่าเบื่อนะคะเปลี่ยนลูกเล่นกันบ้างนะคะ ตอนนี้ดาวน์โหลด iOS มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน iOS สิบสี่ แล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็น ซอฟต์แวร์อัปเดต เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น iOS สิบสี่จุดศูนย์ นะคะ เรียบร้อย คราวนี้ลูกเล่นของ iOS สิบสี่จุดศูนย์ นะ มันจะมีอะไรที่แบบ สนุกๆ ที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ ซึ่งปกติแล้วหน้าจอของ iPhone เนี่ย ตัวไอคอนต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะดูรกๆใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้จะมานำเสนอวิธีการที่ทำให้หน้าจอของเราดู น่าสนุกยิ่งขึ้นนะคะ ดูมีอะไรใหม่ๆแปลกๆกันมากขึ้น เดี๋ยวเริ่มจากไอคอนแรกกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการแบบเบสิกง่ายๆเบื้องต้นแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์ดาวน์โหลดแอปนะคะ จะเป็นแอปที่สามารถโหลดมาได้ฟรีเลย แอปแรกก็คือ Photo Widget นะคะ ตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ Photo Widget ตัวนี้จะเป็นการ แต่งเกี่ยวกับรูปซึ่งทำให้รูป โทรศัพท์ของเราเนี่ยดูมีลูกเล่นอะไรมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ อ่ะ พอเราดาวน์โหลดได้เรียบร้อยปุ๊บอ่ะ มันก็จะเป็นไอคอนแบบนี้ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะเป็น สามารถที่จะเพิ่มรูปได้นะคะ ก็เพิ่มรูปได้ถึง สามสิบ รูปเลย เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มรูปกันอีกสักหน่อยละกันค่ะ โอเค โอเค เพิ่มไปสักสี่รูปแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูกันละกันค่ะ หลังจากเพิ่มรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ออกจากหน้าจอ คราวนี้วิธีการที่จะเพิ่มความสนุกมาแล้วค่ะ ก็คือกดค้างนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวกด้านบนทาง บานบนสุดนะคะ ตรงริมทางด้าน ซ้ายมือนะคะ ค่ะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็มาเลือกที่ Photo Widget นะคะ โอเค คราวนี้เราก็จะสามารถเลือกไซส์ได้นะคะ ก็จะมีไซส์ ทั้งหมด สาม ไซส์ด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเล็กนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สี่เหลี่ยม จัตุรัสอันใหญ่เลย เดี๋ยวเราลองเลือก อันใหญ่เลยแล้วกันนะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะแอดรูปที่ เราเลือกขึ้นมานะคะ ไอคอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเพื่อนๆสามารถ add รูปเข้าไปได้เลย พอเราได้รูปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็กด done ค่ะ เห็นไหมคะ หน้าจอเราก็จะดูแปลกตามากขึ้นนะคะ ดูไม่จำเจ จากนั้นนะคะ พอเราได้รูปที่ต้องการก็คราวนี้เรามาดูกันอีกแอปหนึ่งนะคะ เป็นแอปฟรีเหมือนกัน ชื่อว่าแอป Minimonth นะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวแอป Minimonth พอดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ไอคอนมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็กดคลิกเข้าไปเลยค่ะ โอเค ตัว Minimonth ตัวนี้มันจะเป็นหน้าจอเกี่ยวกับปฏิทินนั่นเองนะคะ คราวนี้เราก็สามารถที่จะเลือกสีเลือกอะไรตามความต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการสีแบบไหน ถ้าเป็น light ก็คือสว่าง ถ้าเป็น dark เห็นไหมคะ ก็จะดูเข้มสวยขึ้นมาเลย คราวนี้เพื่อนๆก็เลือกเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนสีได้ตามความต้องการเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีมันอ่าอย่างเช่นเดือนเราจะอยากลองเปลี่ยนสีสมมุติเราเปลี่ยนเป็น สีแดงใช่ไหมคะ โอเค สมมุติลองเปลี่ยนเป็นสีแดงให้ดูก่อนนะคะ เห็นไหมคะ September ก็จะกลายเป็นสีแดงละนะคะ โอเค เราเปลี่ยนกลับมาเป็นสีเหลือง ก็คืออันนี้เพื่อนๆทำตามความชอบใจของตัวเองได้เลยค่ะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ ลองเลือกลองคลิกเล่นดู โอเคค่ะ จากนั้นก็พอเลือกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เหมือนเดิมค่ะ กดที่ตรงพื้นที่ว่างนะคะ กดบวก แล้วก็เข้าไปที่ Minimonth นะคะ แล้วก็เลือก เอ่อ add เอาว่าจะเป็นไซส์ไหน ในส่วนของปฏิทินเนี่ยจะมีสองไซส์นะคะ ก็คือ small จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้เดี๋ยวเราลองเลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าไซส์ยาวดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเลือกออกมาเรียบร้อย คราวนี้เราต้องการให้มันอยู่หน้าจอเดียวกันใช่ไหมคะ ก็คลิกแล้วก็ลากมาที่อยู่หน้าแรกเลยค่ะ เราจะเลือกอยู่บน photo หรือจะอยู่เลือกข้างล่าง photo อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเซตเอาเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็กด done เนี่ยค่ะ หน้าจอเราก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาละ เห็นไหมคะ ส่วนไอคอนต่างๆพวกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะ จะทำอะไรเพื่อนๆลองเล่นดูกัน ส่วนไอคอนต่างๆพวกนี้บางทีเพื่อนๆรู้สึกว่ามันรกไปใช่ไหมคะ ลองไหลมาหน้าสุดท้าย เพื่อนๆจะเจอแอป Library ซึ่งมันเป็นการ ตั้งค่าของ iPhone ที่เขาจัดมาให้เราในบางส่วนแล้วล่ะ แต่ถ้าคราวนี้เราไม่ต้องการให้มันรกใช่ไหมคะ มีวิธีลัดด้วยค่ะ โอเคนะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกตรงส่วนที่เป็นช่องว่างใช่ไหมคะ จากนั้นแตะตรงจุดที่มันเป็นไข่ปลาข้างล่างเนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จุดเนี่ยค่ะ โอเค เพื่อนๆก็จะได้หน้าตาของ Edit Page คราวนี้เพื่อนๆต้องการโชว์หน้าจอไหน ก็คือติ๊กถูกที่หน้าจอนั้นใช่ไหมคะ สมมุติว่าต้องการให้โชว์แค่สองอันบน อ่ะ อันนี้สมมุติเราไม่เอานะ อันนี้เราไม่เอา โอเค เราต้องการให้โชว์แค่สองอันบน นี่เป็นการซ่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไอคอนมันดูรกเลอะเทอะเนี่ย โอเค สมมุติเราเลือกแค่สองอันบนก็กด Done โอเคค่ะ จากนั้น โอเค เรามาดูกัน หมดแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ไอคอนต่างๆที่รกมันก็จะหายไป เพื่อนๆก็ลองเลือกดูได้นะคะ ว่าต้องการซ่อนยังไง หรือมีอีกวิธีหนึ่งจะเป็นวิธีที่เราสามารถดึงเข้าไปอยู่ใน library ได้เลยเหมือนเช่นเดิมค่ะ กดคาทิ้งไว้ใช่ไหมคะ โอเค เราจะเลือกอันไหนไปซ่อนไว้ใน library ดี โอเค สมมุติเลือก Note นะคะ ก็คลิกที่ Note ใช่ไหมคะ เห็นไหมก็จะมี delete app นะคะ move to app library โอเค เรา move to app library ตอนนี้มันไปแล้วค่ะ มันก็จะมาฝังตัวซ่อนอยู่ตรงส่วนของ app library ตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อืม กด done โอเค โอ้โห เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองเล่นดูนะคะ เนี่ยหน้าจอของเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนไปละ เห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเพิ่มลูกเล่นความสนุกให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะ จะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่เราสามารถที่จะเพิ่มรูปเข้าไปในไอคอนได้นะคะ เดี๋ยวทำให้เห็นภาพเลยดีกว่านะคะ เริ่มต้นก็คือเข้าไปที่ shortcut นะคะ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้นะ shortcut ค่ะ พอได้ปุ๊บก็เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาถึงปุ๊บก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ จะตรงที่ต่อท้ายกับคำว่า starter shortcut นะคะ ตรงกลางนะคะ ไม่ใช่อันบนนะ โอเค คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเจอ new shortcut นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็กดบวกตรงที่เขียนว่า add action นะคะ จากนั้นก็จะมาเจอหน้าจอนี้ หาคำที่มันเป็นคำว่า scripting นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปตัว X อยู่ก็จะเป็นตัวที่สามนะคะ โอเค คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นก็จะเจอหน้าจอนี้ ให้หาคำว่า Open App นะคะ อันนี้ของ บุ๋มจะอยู่ที่อันบนสุดนะคะ ที่จะเป็นรูปไอคอนต่างๆ ที่เป็นสีต่างๆ ตัวบนสุดค่ะ กดคำว่า Open App นะคะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ การที่เราจะเลือกละก็จะมี Open แล้วก็ Choose ใช่ไหมคะ เลือกคำว่า Choose ค่ะ จากนั้นก็เลือก แอปที่เราต้องการนะคะ โอเค โทษค่ะ โอเค ลอง TikTok แล้วกันค่ะ โอเค เข้าไปที่ TikTok แล้วกันนะคะ จากนั้นก็ กดปุ่มไข่ปลา สาม อันด้าน ด้านบนเนี่ยค่ะ ตึ้ง ก็จะเจอหน้าตานี้นะคะ กด Add to Home Screen ค่ะ โอเค เราก็จะได้ เจอหน้าตานี้นะคะ อลองเปลี่ยนชื่อดูนะคะ เป็น TikTok แล้วกันค่ะ แต่ว่าจะเป็น TikTok ในรูปแบบของเราเนาะ จากนั้นก็จะเห็นในตรงรูปไอคอนสีเขียวนี้ใช่ไหมคะ แตะได้เลยค่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้เลย แล้วก็เลือกคำว่า choose photo นะคะ อันนี้ โอเค เราก็สามารถที่จะเลือกได้ สมมุติว่าเราเอาเป็นรูป TikTok เอาเป็นรูปนี้แล้วกันค่ะ สมมุติเลือกเป็นรูปนี้นะคะ โอเค ก็จัดวางเนาะ choose ค่ะ โอเค แล้วก็กด add add to home screen เรียบร้อยนะคะ กด done ค่ะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ รูป ก็จะมาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาละนะคะ เขียนว่า TikTok คราวนี้ขั้นตอนการทำงานของเขาเป็นยังไง ลองคลิกให้ดูนะคะ ตึ้ง ปุ๊บ โอเค มันก็จะเข้าสู่ TikTok นั่นเองค่ะ ก็จะเป็น การเชื่อมต่อกันนะคะ เพียงแต่ว่าลูกเล่นก็คือเราสามารถที่จะ ทำใส่รูปของเราเข้าไปได้ด้วยนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่า เพื่อนๆคงจะได้ความสนุกแล้วก็วิธีการขั้นตอนเบื้องต้นในการทำแบบง่ายๆกันนะคะ แบบไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็ เปลี่ยนหน้าจอตัวเองเพื่อลดความจำเจที่เราใช้กันมาตลอดนะคะเนี่ยค่ะ ก็หน้าจอเราเริ่มแรก Home Screen ก็จะเป็นรูปที่เราเลือก แล้วก็ปฏิทินหรือว่าเราสามารถที่จะไป ดึงตัว อะไรจาก โซนนี้มาได้นะคะ ลองเลือกเล่นกันดู แล้วก็เนี่ยค่ะ แอปพลิเคชันก็จะดูไม่รกรุงรังละนะคะ ก็จะถูกจัดอย่างเป็นหมวดหมู่แล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้สาวๆสนุกกับการ ทำลูกเล่นของการตกแต่งหน้าจอนะคะ ขึ้นอยู่กับสไตล์ แล้วก็ การวางรูปของแต่ละคนเลยนะคะ อันนี้วันนี้ก็ขอทำเป็นแค่ตัวอย่าง sample ให้ดูเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปลองตกแต่งด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ในหน้าจอของไอคอนเนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะดูเป็นระเบียบมากขึ้น ส่วนสไตล์ของแต่ละคนก็ลองไปเลือกตกแต่งเอานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการรับชมนะคะ ยังไงฝากกด subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารีวิวอะไรใหม่ๆดีๆให้กับเพื่อนๆได้ดูกันตลอดอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ